สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Tarot 10 Minutes ช่วง Top Tarot หรือจัดอันดับราศี EP ที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงของแต่ละราศีในระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม ปี 2021 นะคะ ว่าแต่ละราศีเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเช็คดวงกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากถูกใจ Facebook และ IG ของ Tarot 10 Minutes เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูดวงแบบส่วนตัวก็สามารถ inbox ไปที่ Facebook หรือ IG ของ Tarot 10 Minutes ได้เลยเอาละค่ะ ก็ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ 12 กันเลยค่ะ
อันดับที่ 12 ราศีตุลหรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องเครียดจนนอนไม่หลับ หรือจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกเสียกำลังใจและท้อแท้ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็มองโลกในแง่บวกให้มากนะคะ อันดับที่ 11 ราศีกุม หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม หากอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้รอไปก่อนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะถูกยืมเงินหรือถูกนินทา แล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจใครง่าย ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของคุณเนี่ยจะแปรปรวนและอ่อนไหวเป็นพิเศษ อันดับที่ 10 ราศีธนู หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ช่วงนี้จะมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามา หรือคุณจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกับอะไรบางอย่าง ปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใหม่มาก และตัวคุณก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งนั้น กว่าจะสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องลองผิดลองถูกอยู่พักใหญ่ ๆ เลย อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ให้ระวังข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเองด้วยค่ะ อันดับที่ 9 ราศีเมถุน หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ในช่วงนี้คุณจะเจอกับปัญหาที่คาดไม่ถึง และคุณก็จะต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆ ให้ดีนะคะ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ยก็ ขอให้คุณลุยคนเดียวค่ะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยคุณได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคุณหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลนะคะ อันดับที่ 8 ราศีกรกฎหรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ และในช่วงนี้สถานการณ์รอบตัวคุณเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีความแน่นอนใดๆนะคะ ขอแนะนำว่าช่วงนี้คุณควรหันกลับมารักและใส่ใจตัวเองจะดีที่สุดค่ะ อันดับที่ 7 ราศีพิจิก หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ช่วงนี้จะมีเหตุให้เดินทาง และช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดทนกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ขอให้อดทนและพยายามต่อไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณสามารถผ่านอุปสรรคต่าง ๆ ไปได้แน่นอนค่ะ อันดับที่ 6 ราศีมังกร หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยอาจจะต้องรอนานหน่อยนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะ ก็จะเป็นตารางซ้ำๆนะคะ เช่น ตื่นนอน กินข้าว อาบน้ำ ทำงาน อาบน้ำ นอน วนไปเป็นตารางซ้ำๆ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันดับที่ 5 ราศีเมษหรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ช่วงนี้หากคุณมีเหตุที่ต้องเจรจาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ย การเจรจาต่างๆ ก็จะเป็นไปตามที่คุณต้องการ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมากมายหลายอย่าง อันดับที่ 4 ราศีมีน หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเหตุให้ตัดสินใจเลือกทางทั้งสองทาง เช่น ซ้ายหรือขวา อยู่หรือไป ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน และช่วงนี้นะคะก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ให้รีบคว้าไปเลยนะคะ ทั้งนี้แนะนำนะคะว่าขอให้กล้าๆเสี่ยงหน่อย อันดับที่ 3 ราศีสิงห์หรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ในช่วงนี้คุณจะมีโชคเรื่องเงิน และมีโชคเกี่ยวกับการค้าขายด้วยนะคะ การค้าขายจะดีขึ้น แต่ก็ให้ระวังเรื่องการใช้เงินของคุณด้วยนะคะ อย่าตามใจตัวเองจนเผลอใช้เงินเกินงบที่ตัวเองตั้งไว้ อันดับที่ 2 ราศีพฤษภหรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ในช่วงนี้คุณจะมีโชคเรื่องเงินนะคะ และในช่วงนี้แหละที่คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อันดับที่ 1 ราศีกันหรือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ช่วงนี้ความเป็นอยู่ของคุณถือว่าสบายกินอิ่มนอนหลับ การเงินไม่ขาด และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นใหม่อย่างเช่นโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่การสร้างครอบครัวการมีลูกแต่ถ้าถามถึงการย้ายงานหรือว่าการย้ายบ้านอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะโดยรวมเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีและมีความสุขสำหรับคุณค่ะ
Top Tarot หรือจัดอันดับราศี EP ที่ 5 ก็จบลงแล้วนะคะ ก็คิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ